สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี rov ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าวงแหวนจอมพลังนะครับไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่ แล้วก็ระยะเวลากิจกรรมนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับก็ราวๆหกวันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับส่วนรูปแบบของกิจกรรมก็จะง่ายนิดเดียวนะครับผมก็เป็นรูปแบบของวงแหวนเวทนะครับแต่ว่าเป็นวงแหวนเวทที่ค่อนข้างที่จะงงงวยนิดหน่อยนะครับเพราะว่าอ่าไม่งงงวยหรอกเพราะว่าในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยใช้ทั้งหมดห้าคูปองนะสมมติคุณสุ่มครบสองร้อยห้าสิบคูปองคุณนะครับจะได้เป็นกล่องนะครับกล่อง skin ถาวรนะครับกล่อง skin ถาวรหมายความว่าไงกล่อง skin ถาวรนะหมายความว่าสมมติคุณเปิดหนึ่งครั้งมันจะสุ่มหนึ่ง skin ที่คุณยังไม่มีให้คุณนั่นเองนะครับก็ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยก็เป็นกล่องราคาสองร้อยห้าสิบคูปองนั่นเองนะครับประมาณนี้แหละ <laughs> ส่วนระหว่างการสุ่มนะคุณจะมีโอกาสได้รับพวกท่าเต้นหรือว่าพวกรูปโปรไฟล์ระหว่างการสุ่มด้วยนั่นเองนะครับตามนี้เลยนะพวกอีโมจงโมจินั่นเองนะครับก็ไม่มีพวกอ่าเขาเรียกว่าไม่มีพวก ของอะของให้มันแลกนะครับไม่มีพวกในร้านค้าแลกเปลี่ยนนะฉะนั้นก็ พยายามไปลองสุ่มกันได้ทุกคนนะครับก็ดาวกระจายเนี่ยใช้ในกิจกรรมนี้หรือเปล่าใช่นะครับใช่สามารถใช้ในกิจกรรมนี้ได้นะครับสำหรับคนที่เติมครบหนึ่งร้อยคูปองนะคุณจะได้ดาวกระจายมาใช้ในกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับก็ครบหนึ่งร้อยเนี่ยได้ดาวกระจายทั้งหมดสิบอันนะครับก็ไปสุ่มเล่นๆกันสักสิบอันเนาะก็ประมาณนี้ทุกคนผม จัดให้ดูสักอันแล้วกันนะครับ ก็จริงๆคุณคนไม่ต้องอะไรมากแค่เติมสักหนึ่งร้อยคูปองก็มีดาวกระจายสุ่มก็ลดประหยัดไปได้ประมาณห้าสิบคูปองเลยนะครับประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับใครสุ่มไปได้แล้วได้ skin ไหนกันบ้างหรือว่าเปิดกล่องได้แล้วได้ skin ไหนกันบ้างก็สามารถพูดคุยกันได้นะโอเคถ้าถามผมว่าไอ้กล่องเนี้ยคุ้มหรือเปล่าใช่ไหม อย่างแรกเนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะครับตัดพวกกรอบโปรไฟล์ไปได้เลยนะครับกรอบโปรไฟล์เนี่ยมันโอกาสออกค่อนข้างยากมากๆนะครับก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับสมมติเอาแค่แบบว่าสุ่มไปสองร้อยห้าสิบคูปองแล้วคุณได้เป็นกล่องอันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะสุ่มหนึ่ง skin ที่คุณไม่มีให้คุณนั่นเองนะครับก็มีทั้งหมดหก skin นะครับในราคาสองร้อยห้าสิบคูปองผมมองว่ากิจกรรมนี้ อืมไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับไม่คุ้มเท่าไหร่เป็นกล่อง skin ถาวรที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยคุ้มนะครับถึงจะแบบว่าเติมไปหนึ่งร้อยจะลดไปเหลือห้าสิบก็จะเหลือสองร้อยก็ยังมองว่า มันก็อาจถ้าเหลือสองร้อยเนี่ยก็น่าจะคุ้มละ <laughs> สมมติคุณเติมไปหนึ่งร้อยคูปองเนี่ยใช่ไหมมันคุณจะได้เป็นดาวกระจายสิบอันนั่นเองนะครับมันมีบอกนะก็วิธีการรับก็ง่ายๆทุกคนไปที่หน้าหน้าแรกนะครับแล้วก็กดไปที่ ฝั่งอันที่สองนะครับแล้วก็เป็นโปรโปรโมชั่นเติมคูปองนะครับเนี่ยเติมครบสี่สิบคูปอง ก็สี่สิบบาทนะครับคุณก็จะได้ประมาณห้าสิบบาทคุณจะได้ดาวกระจายทั้งหมดสิบอันนั่นเองนะครับก็ลองไปเติมมาได้ทุกคนนะครับผมก็เสือกลืมเติมด้วยเชื่อจะมารีวิวกิจกรรม งามไส้นะครับก็ลดไปทันทีนะครับเหลือแค่เพียงสองร้อยคูปองเท่านั้นถ้าถามผมว่าคุ้มไหมนะครับพูดตรงๆก็คือ มันก็ rate ปกตินะครับ rate ปกติราคาสองร้อยคูปองเนี่ย rate ปกติเลยนะครับแต่ถามว่า skin พวกนี้ก็ไม่ได้สวยหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะครับก็ให้กลางๆถ้าเต็มสิบก็เอาไปสักหกเต็มสิบแล้วกันนะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ทุกคนให้เท่าไหร่ก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งด้วยนะครับเป็นกิจกรรม อันไหนวะ นี่นะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้าคูปองจะสามารถเปิดและสามารถเลือกรับหนึ่ง skin ที่คุณไม่มีได้นี่นะครับจะถามว่าคุ้มไหมคุ้มครับผม เป็น skin ในระดับ epic นะครับถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าทุก skin ในนี้มีเอฟเฟกต์ skin หมดเลยนะครับมาพร้อมกับแพ็กเกจอันนี้ด้วยนะส่วน skin นี้จะเป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะครับก็ซื้อแพ็คคู่นะครับลดราคานะครับเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคูปองนะครับจากหนึ่งร้อยเอ้ยจากสองร้อยยี่สิบคูปองนะครับก็คุ้มๆเลยนะเพิ่มแค่สิบคูปองก็ได้แล้วนะครับก็แนะนำเลยนะ นะครับถ้าถามว่าคุ้มไหมพี่คุ้มอยู่แล้วผมไม่ว่าจะเป็น skin ไวโอเลต skin ซูก้าหรือว่า skin ของ ทีรินะครับที่เพิ่งมาใหม่ก็ตามนะครับถือถือว่าคุ้มเลยนะครับแล้วก็มา combo กับไอเนี้ย นะครับก็กิจกรรม skin พวกนี้สามารถอัปเกรดในกิจกรรมอัปเกรด skin ได้นะครับก็ถ้ามองระยะไกลเนี่ย skin ที่น่าสนใจก็คือ skin ของไอริ skin ของแอสทริดนะครับแล้วก็ skin ของสองเนี่ยผมว่าสอง skin เนี่ย เพราะว่า skin ของแอสทริดนะครับมี skin ในระดับ legend น่าจะยังไม่ผิดนะส่วนไอริเนี่ยมีอยู่แล้วมีหลาย skin เลยนะครับสามารถไปใช้ในกิจกรรมอัปเกรด skin ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดู skin ของแอสทริดกันเลยนะครับว่า แอสทริดเนี่ยสมมติเราเลือกมาแล้วเนี่ยเราจะสามารถต่อไปไหนได้บ้างนะ ผมได้ขออนุญาตดูก่อนนะครับนี่ มีระดับ limited limited อืม เนี่ยอาจจะต่อไป legend ได้นะสมมติคุณมี limited สีเขียวนะครับตอนประมาณนี้แหละทุกคน นะครับส่วน ไอ ดี อย่างที่บอกนะครับว่า ไอ ดี เป็นตัวที่มี skin เยอะมากๆนะครับ ไอ ดี อยู่ไหน ผมได้ skin นี้ในราคาแบบว่าถูกมากนะบอกผมตรงนะครับผม เนี่ย ไอ ดี ก็จะมี skin ระดับ legend นะครับพวกนี้นะครับก็สามารถต่อไปได้หรือว่า limited สีส้มก็ยังต่อได้เลยนะครับประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างเนาะไปดูกันเลยนะฮะคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ ทำไปนะครับยอดวิวก็ไม่ไม่น่าเยอะมั้งหรือว่าไม่ได้น้อย <laughs> เท่าไหร่วะ ห้าร้อยวิวเนี่ยขอบคุณทุกคนนะที่มาดูนะครับก็เมื่อวานเนี่ยอัดตอนอยู่มหานครนะครับอยู่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งก็บันเทิงเลยเสียงแม่ง <laughs> เยอะไปหมดแล้วก็มีคนเดินผ่านเต็มไปหมดเลยนะแต่ผมก็ไม่ไม่เขินนะเขินไม่ได้นะผมเดี๋ยวไม่ได้คลิปสวิโจเซฟผมสำหรับผมไม่คุ้มนะครับเพราะว่ามี skin กับข้างขวาแต่สำหรับผมเนี่ยข้างบนไม่สวยครับอุ้ยเซริก้าก็ไม่สวยหรอ สีแดงคนเดียวเฟี้ยวจัด กูอยากเปลี่ยนสีเด้สวัสดีคุณชลทานด้วยครับผมกระต่ายคืออะไร ป่าไก่ป่าโง่ต้องเป็นแบบไหนครับเว้ ป่าไก่ป่าโง่ต้องเป็นแบบไหนครับเออสำหรับผมเป็นมองว่าป่าที่แบบว่าป่าที่ขาดประสบการณ์นะครับอ่าและขาดการตัดสินใจตอนตัดสินใจที่ดีนะครับก็ อ่าสมมติแบบว่า มันอยู่กับล่างเยอะเงี้ยเราก็ไปแย่งล่างเงี้ยหรือว่าบางทีเนี่ย ข้างบนไม่มีไม่ไม่มีคนเติมเลยแบบว่าข้างบนโลเนี่ยเราก็ไม่ไปเก็บงานอะไรพวกนี้นะครับก็ เรื่องมันเยอะนะครับต้องหัดเล่นบ่อยๆแล้วกันนะหัดเล่นบ่อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย มันอยู่ที่แต่ละคนเนาะพูดไปเดี๋ยวโดนด่าอีกสวัสดีคมกิจนะครับสวัสดีคุณอาชูเรียสวัสดีซีโร่แล้วก็สวัสดีไทยสกายด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปจบนะถ้าใครดูคลิปจบคอมเมนต์คอมเมนต์มาหน่อยครับเฮ้ยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าหนึ่งแปดนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ เจอกันนะผมนะครับแล้วก็เต็มสิบให้คะแนนกล่องนี้วงแหวนเวทนี้เท่าไหร่ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันเด้อเจอกันนะบ๊ายบาย